มีแผนที่จะเปิดการจมตีตามเข็ดแคมไซสดนเริ่มจากประสาดตามันทมประสาทตากรบไว้ประสัดประวิธียหรือคนลาวเออรนาะประสัดพาบิหารจนฮอดเขตอันเซ็ These attacks are expected to commence soon prior to the scheduled meeting of the extraordinary meeting of the General Border Committee GBC on Agra 7-2025 in Kuala Lumpur, Malaysia การชมตีเหล่านี้คาดว่าจะเริ่มตนในไวไวนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและย่ตตังประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังไทยเบอร์สกูลสุกคนนะมีนุ่มขเมเอนเนาะอ้องมาอัดคลิปนะบ้าเป็นภาษาลาวอีกแหละนะจะอยากซื่อสารบางังดึงเอาคนลาวเข้าไปห่วมกับพวกเพิ่นนะหวังว่าให้ซื่อลาวคนฟังลาวอันเห็นใจเพิน่นหวังว่าให้คนลาวนี่เข้าข้างเพิน่นนะอืมนะก็เลยเฮดคลิป อัดคลิปออกมาเป็นภาษาลาวเพื่ออธิบายให้คนอื่นฟังว่าการแถลงการทางฟั่งกัมพูชานั้นเป็นจังใดกันนะเนาะเข้าไปฟังคลิปวิดีโอยาวๆกันเลยนะวิดีโอตัวนี้ข้าพเจ้าเขาอมาอัปเดตสถานการณ์การประทะกันระหว่างกัมพูชีกับไทยโดยจะมานําเสนอข่าวสารจากกระทรวงป้องกันประเทศของกัมพูชีที่เพิ่นได้โพสต์ไปในเวลาประมาณเจ็ดโมงแรงมือนี้วันที่สาม วันที่3เดือนสิงหาปี2 0 2้โดยข้าพเจ้าจะอ่านข่าวตัวนี้และแปลเป็นภาษาลาวเพื่อเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งในการนําเสนอข่าวจากฝั่งของกัมพูชาเพื่อให้ประชาชนลราทุกคนได้รับหูหับฟังนํากัน Press Release from the spokesperson of the Ministry of National Defense of the Kingdom of Cambodia Phnom Penh August 2025การแถลงข่าวจากโฆษกกระทรวงของกันประเทศแห่งราชอาณาจักรกัมพูชานครหลวงพนมเปนวันที่3สิงหาปี2 0 2 5 The spokespersons of the Ministry of National Defense of the Kingdom of Cambodia would like to inform the general public and the international community that, according to received information at 10.49 a.m. on August 2025, the Thai military, in cooperation with Thai authorities, has instructed its remaining civilians in the border areas of Surin Province to evacuate by tonight. ขอแจ้งต่อสาธารณะชนและประชาคมสากลทราบว่าอิ่งตามข้อมูลที่ได้รับในเวลาประมาณ10โมง49นาทีตอนเช้าของวันที่3มเดือนสิง 2016. หาปี2 0งพนหนี้กองทัพไทยด้มีการห้อมมือกับเจ้าหน้าที่ไทยได้ออกคำสั่งให้ประชาชนไทยที่ยังเหลืออยู่ในตามเขตไสแดนของแฟรงสุซูรินอบให้อบพยพออกจากพื้นที่ภายในคืนนี้ the same sources also confirmed that the thai military plans to launch attacks along the border starting from the dangwon temple dagro temple brevihi temple up to the anse area link khao dian lai yun wang kong tapai pan tich pui jong di dang kit kempsa iden loom trak pasatah man thom pasatah krapoi pasata brevihi lucon lai ona pasatah pabihan jom hotket This attacks are expected to commence soon prior to the scheduled meeting of the extraordinary meeting of the General Border Committee (GBC) on August 7, 2025, in Kuala Lumpur, Malaysia. การชจมตีเหล่านี้คาดว่าจะเริ่มต้นในววนี้ก่อนที่กองก่อนที่กองประชุมคณะกรรมการสาแดนทั่วไป (GBC) สมัยวิสามันจะจัดขึ้นที่กำหนดจะจัดขึ้นในวันที่7เดือนสิงหาคมปี2025นี้ที่นครหลวงโคลาลัมปูร์ประเทศมาเลเซีย This plant offensive constitutes a violation of the territorial sovereignty of Cambodia before the GBC meeting, and it is a serious breach of the ceasefire agreement mutually agreed upon by the both countries on July 28, 2025, in Kuala Lumpur, with Malaysia, the United States, and China as witnesses. <laughs> อย่างให้แห่งต่อคอตกลงยุดยิงที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงตกลงห่วงกันในวันที่าเปดกรกฎปีสองพันสหาที่นคนรลวงกลาลัมปัวโดยมีประเทศมาเลเซียสหรัฐอเมริกาและจีนเป็นพนยาน Cambodia appeals to the international community to help prevent this at all costs and urges the Thai side to immediately stop its planned aggression if this information is true and to respect the ceasefire agreement fully for the sake of peace and stability along the border areas of both country and the entire region กัมพูชาขอเฮ็ดห้หองต่อประชาคมสากลให้ช่วยป้องกันการกระทํานี้ในทุกวิธีทางและเฮ้ดห้องให้ฝ่ายไทยยุติการ65ที่ได้วางแผนไว้ทันทีหากข้อมูลที่ใดนี้เป็นความจริงและให้เข้ารบต่อขอตกลงยุดยิงอย่างเต็มที่เพื่อสันติภาพและเสถียรภาพนี่แหละเนาะเป็นคลิป,ปวิดีโอสั้นๆของนุ่มน้อยคะเมนนะ <laughs> ทางการประกาศออกมาเป็นภาษาคขามนแต่อ่านเป็นภาษาอังกฤษตัวได้กับตัวได้แต่เพศบังนี่แหละเด้อนะนี่ตัวไรแต่บังนี่แหละนะเพราะบังนี่มันเสื้อเสื้อคขมนตายใจเลยเสื้อเป็นตุเป็นตะเลยเสื้อจนงูหัวบวกขึ้นนี่บังนี่แหละนะลูกหลานการนำอันสาร่าซ่องใส่นี่แหละนะบัคทหารนี่แหละนะบังนี่มันเสื้อเป็นตุเป็นตาแล้วก็อาจจะมี คนเสื้ออยู่นะกับอันลูกลานคมร์อยู่ตามแนวสายแดนบางคนนะถ้าแน่จริงค่ะนะนี่นะบ้องให้ทางรัฐบาลทางฝั่งคเมร์ออกมารายงานข่าวที่อันบยอมไปเก็บศพทหารได้ไหมนะเฮ็ดเกลื่อนอยู่ตามแนวสายแดนพวกน่ะนะนะอันนี้ก็สําคัญคือกันไนดะ้สําคัญกับคนในประเทศและก็สําคัญกับหน้าตาของประเทศอีกนะข้าวมันกระหึ่มออกมาเนี่ยเฮ็ดบอกเขา อองมารายงานข้าวเรื่องพวกนี้แน่นะอยากดึงลาวเข้าไปเกี่ยววาสันตีนะเอ้ยนะรายงานข้าวคือว่บเ้าเป็นซาคาเมนอยากให้คนลาวหุว้งเพื่อนะคนลาวหลายคนกับกเบเาเยเดน,นะบอกแม่เรื่องของประเทศลาวนะจะดึงลาวเข้าไปเกี่ยวอย่างเพื่อจะมาอ่านเป็นเ่้าเป็นภาลา,าวให้ยุยงคนลาวเข้าไปยุ่งเกี่ยวในอย่างเพื่อนะ หาพวกตีนะกันซีมีดอกอันพวกได้พวกันนะพวกอันเง้งเง้ยงเง้มนุษย์ถ้ำทางหลายแล้วว่าอันนี่เป็นต้นนี่อันนี้เป็นต้นบางนี่เป็นต้นเนะี่ยกันซีได้แบบนี้แหละไปนะเพราะคนลาวส่วนลายเขาเสื้อนะว่าไทยเขามีความยุติรรมนะเพราะหลายสิ่งหลายอย่างออกไม้เห็นว่าไทยนั้นเขาอยู่ในกฎเกณฑ์นะสากลเขายึดถือเรยก เขายึดลักสากลนะเขาบริเฮตมั่วซั่วนะนาะตั้งแต่เมื่อวันที่เสาแปดเขาสร้างหยุดยิงนะแต่ทางคเมนเองร็หยุดยิงยังสร้างยิงยังยิงกันอยู่นะแล้วคืออย่างมายนให้ไทยว่าไทยประหยุดยิงเสียปะไยนะ เอาอ่องมาอ่านหันเอาอ่องมาอ่านให้คนเขาเบิ่งภาษาลาวหันเฮดให้อันคนลาวเข้าใจหันคนลาวเขางูเลยบางคนเขาก็หัวควนได้นะเขาบบได้สีบ้ามาจุงดังง่ายๆ,ๆได้นะคนลาวนะเขาก็าว่วาอยู่ว่าภาษาเขมรคือภาษามอยนี่แหละนะเขาบบได้ว่าอันจะเข้าใจนะ หลายคนเขาเลือกที่จะไ้ฟังข้าวคอมเมนต์กับพ่อเป็นเม็แหละนะเพราะอ่านข้าวม่มีความจริงนะเขาสร้างยุดยิงแต่วันที่เสาเปดนะแต่ว่าบ่บยุดยิงเสื้อยิงหอดวันที่เสาเก้านะเพื่อนะละแบบนี้จะออกมารายงานข้าวนะี่กองประชุมที่ประเทศกอล,ลอนะัมเปิดนะเมื่อวันที่เจ็ดนะี่วะอ่านะเบ้ากับเบ้าบไปเด้อนะขนาดทูตนะตั้งว่าอัน ร้อยกว่าคนนะเข้าไปฟังนําเขาก็ยังไส้หัวละนะไอ้อย่างตามภาษาคนลาวว่าเขาจะฟังพวกเก้วนะ๊นะมนโนมนาไปเองทั้งนั้น